แต่
จะครบรอบเกิดแล้วก็จะครบรอบตาย
พี่รู้สึกไม่ดีอะเสียลูก
ไม่รู้สึกอะไรแต่เห็นรูปเอามานี่
ป้าเอาไปไว้ไหนครับ
เออ หัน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 หน้าไปมึงก่อนหันหลังให้ลูก อันนี้คือห้องตาลือใช่ไหม
ครับครับ
เข้าไปได้ไหม
นะ
เฮ้ย มองรูปแปลกว่ะ รู้สึก
อ่า
ผมถึงกลัวไง
ผมถึงกลัว
เอาแล้วทำไมถึงแล้วทำไมถึงเอาไว้ในห้องอ่ะ
กลัวแล้วมาไว้ข้างในอะคะ
ไม่ก็ไม่เขาไม่มีที่ไหวไง
แล้วทำไมเขาไม่เอาไปไว้บ้านเขาอ่ะ
ไม่รู้เขาพี่พี่กับภัยเขาไม่เอาไงเขาให้
แล้วลูกเขาไม่มีเหรอคะ
มีมีลูกก็ยังเล็กยังยังไม่ไม่ไม่รู้เรื่องนะ แล้วก็ต้องมาไหวบ้าน
เฮียเราเดินหยิบรูปมาให้ผมไม่อยากเข้าไป
ตายนานหรือยังคะเนี่ย
แต่
จะครบรอบเกิดแล้วก็จะครบรอบตาย
พี่รู้สึกไม่ดีอะเสียลูก
ไม่รู้สึกอะไรแต่เห็นรูปเอามานี่
ป้าเอาไปไว้ไหนครับ
เออ หัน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 หน้าไปมึงก่อนหันหลังให้ลูก ผมแปลกที่แรกอะคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับรูป เมื่อกี้ตอนที่ผมไปยืนอยู่ตรงประตูเนี่ยพอผมเห็นรูปปั๊บเนี่ย ผมรู้สึกแปลกแล้วก็ หาว
อืม นี่ขนาดไม่ได้เห็นเห็นหน้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อน คือตา แต่ตาเพิ่งเป็นเมื่อสองปีแต่เขาตายตั้งแต่ปีหกสามเนี่ย
หกสาม
จะทำปีนี้แล้วมั้ง
ก็หมายความว่ารูปเนี้ยมันก็อยู่กับตามานานแต่ตาเพิ่งป่วย
เนี่ยเพิ่งเพิ่งก็เพิ่งจะมาไง
เพิ่งจะไปเอามา
อ่า
เอ้า
เอาแล้วเมื่อก่อนมันอยู่ไหนอะ
ก่อนเขาไว้ข้างไว้ตรงไหนเขาไม่รู้ทีนี้ผีกระไผ่เขาไม่เอา
ก็คือแสดงว่าก่อนหน้านี้รูปนี้ก็คือไปอยู่บ้านพี่สะใภ้
อ่า
แล้วเขาไม่เอา
อืม
ก็ทีแรกผมเข้าใจว่าเอามาในวันเผาศพเสร็จไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่
โอ้
อ๋อ
ไม่ได้เอามาตั้งแต่ปีหกสามก็ไม่ได้เอามา
อืมอืม
พอเอามาปั๊บวันแรกเราเจอเลย
ครับไล่ไล่วันไล่วันกัน
ประมาณถึงอาทิตย์ไหมคะกว่าจะเจอ
นั่นแหละประมาณนั้น
เฮ้ย ลองไปถามพ่อดิลองไปถามพ่อดิว่าทำไม
เขากลัวมั้ง
ว่าทำไม ลูกเมียเขาถึงไม่เอาตามดิ
ไม่รู้
แปลกว่ะ แต่เขาก็เอาไว้บ้านเขาตั้งเป็นปีเลยนะถึงตาเอามานะใช่ไหม
อืม
ปีปี
เขาเอาไว้
ถามเหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงเอามาไว้ที่เราทำไมไม่เก็บไว้เอง
ต้องต้องถามพ่อเขาดูพ่อเขาเป็นคนเอาเข้าไปตั้งไว้ในในห้องเขา
ไม่ใช่และทีแรกลูกมันอยู่ตรงไหน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องถามพ่อดู
อ๋อตาไม่ได้เป็นคนเอาเข้าบ้าน
ไม่ต้องถามพ่อ
ปู่เป็นคนเอาเข้าไป
แล้วก็ไม่มีที่ไว้ก็เลยไปไว้ในห้อง
ป้องต้องคุยเองวะ
อ่า
ก็อยาก
ตัวหนึ่ง
ตอนแรกเราก็ไม่รู้เขาอยู่ไปตรงไหน พอกลับมาจะทำงานเปิดประตูห้องอ้าว ยิ้ม
มาอยู่นี่ได้ไง
ยิ้ม
ยิ้ม
นั่งยิ้ม
นั่นแหละยิ้มแง้อยู่แหละ
ยืนยิ้มอยู่นี่
เมียแกไปไหนคะ
เมียเขาอยู่บ้านนอกนู่นบ้านตลาด ก็ก่อนนั้นก็ที่เขาอยู่ที่ตลาดด้วยกันนะ
อยู่กับเมียแต่พอเสียชีวิตเมียไม่เอาลูกไว้เลย
อ่าอ่าครับ เขาไปทำบุญอะไรที่บ้านเขาแล้วเขากลับมานี่รอเนี่ย
เขาเขาเขาป่วยมากี่ปีคะ
อ๋อเป็นมะเร็งเนอะ
เพิ่งจะเจ็บต้องเดือนมั้ง
อ๋อสองเดือนแล้วไปเลย
พอเจอตรวจเจอปุ๊บแล้วไปเลย
อ่า
พอเสร็จแกฝันก็คือมีคนกระโจนออกมาจากรูปนี้ใช่ไหมคะ
อืม
เห็นเนี่ยนะ ที่เห็นเนี่ยนะ
ใช่
นี่นะหรือเป็นไปได้ว่าเขาเขาก็กลับไปเอามาแต่ว่าเขาไปทำบุญครบหนึ่งปีก็ไปทำบุญแล้วก็เอากลับมาคืน
อ่า
เอากลับมาคืนแล้วที่กลับมามันจะมีอะไรกลับมาด้วยไหม
นั่นไงกลัวไปแบบนั้นมั้ง